ก็มาม้าเป็นมาสองปีแล้วนะเจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยเดินไม่ได้ไปหาหมอไหมฮะไปคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่าต้องผ่าอย่างเดียวเลยใช่บอกไม่ผ่ามาม้าเขาบอกไม่ผ่าไม่ผ่ากลัวแล้วทําไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บเจ็บก็เจ็บเดินได้ไหมเดิน เดินไม่ได้เดินได้นิดนิดหน่อยๆแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้องใช้รถเข็นอยากนั่งไหมไม่อยากเลยใช่ก่ <g> år, อนหน้าก่อนหน้าที่เราจะจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ยเรายัางเดินได้ได้เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึก<ะ>ยังไง ยังนึกเลยโอ้โหทําไมถึงถึงขนาดนี้เชียวเหรอ,อออพอว<า>นันที่ตัวเองเจอกับตัวเองเจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึกไม่สบายหรอก <c oughs> เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเลยขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาเข้าไปดูกัน <c oughs> ออใช่เราก็นั่งอยู่นั้นจวอยู่ใครเป็นลูกหล,ลานเนี่ย รู้หรือ,อยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอกอ <laughs> ทิ้งรือไว้ข้างน,นอกนั่นนอกไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้ใช่อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึงไม่ถึงส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเราจ้าเฮิร์ตเลยเน้อยใจ,น,ยใจนะจแอบร้องไห้ไหมไม่ไม่กล้าเดี๋ยวมันทิ้งเราอีกแล้ว宝าทำยังไงครับที่จะทำให้ อาการเจ็บปวดมันมันทุเลาลงไปบ้างก็เอายาทาก็ได้แต่ทายาฝังเข็มนวดไหมนวดก็นวดนวดก็นวดก็ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นคุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะพันกว่าบาทนะเออเออเนี่ยครั้งหนึ่งพันกว่าบาทก็นี่ต้องไปทุกๆุกเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้วช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนําให้รู้จักกับ งานวิจัยของอาจายวิเชษของคุณวิเชษทำไมถึงกล้าลองเห็นคุณต้นอะเห็นคุณต้นกับอาจารย์เสรีอ่ะอ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์ใช่ใช่ก็ก็อยากลเชื่อถืออ่าแล้วลองลองลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับลองพอพอลองสี่วันนั้นเห็นผลเลยคือขึ้นเออลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้นคุณคุณต้น มามาลืมคิดไปว่าตัวเอง76แล้วว่าไปเดินตั้ง4กิโลโอ้หไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งนนะะเดินออกกเดินออกกําลังอ๋อเดินออกกําลังใช่คือลืมตัวว่า76ใช่เดินไปสัก4ี่กิโลเจอ๋อสกิโลแล้วพอไปถึงเส้าไปข้าไปโอเคอ่าข้าไปโอเคข้ากลับไม่ไหวแล้ว คน30กว่า4กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่มามาลืมตัวเลยลืมลืมลืมแสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึกไม่เจ็บอะไรไม่เจ็บอะไรไม่เจ็บแต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึกไม่ไหวแล้วม่มันเมื่อยเมื่ยและตึงมันเมื่อยและตึงนะฮะอ่าก็ได้ลองทานดูทานดูใครเป็นคนจัดให้ทานเวลากินนะฮะ ลูกหลานหรือว่าอมะอม่าเป็นคนทําเตรียมเองมาม่าเตรียมเองก็เตรียมเองเตรียมเองมีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม <laughs> ไม่อยากรู้หรอือว่าว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไงไม่เจอหมอหมอบอกป้าไม่ผ่านแล้วอบอกเอ,อ้ยดูเดินสิ <laughs> แกเลยหัวเลาะเลยแกยังจะชวนพาอยู่อีกนะใช่เออแล้วแล้วน้องหมอประจําหมอประจําที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอมามาเป็นเบาหวานเบาหวานก็เป็นด้วยเนด้วยเราเราอมอมาก็เเอาเอาไปให้แกดูว่าเนี่ยมากินตัวนี้กินตัวนี้เป็นอะไรบ้างใช่ใช่ทานได้ไหมอ่าอันนี้เแกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะครับอ่าบอกได้เดยเอาขวดป่าไปให้แกแล้วก็เอาบดชัวไปให้แกแกบอกว่าบอกแกว่าคุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนลยนะให้ให้กับคนที่เขาเออเอาจะได้บอกคนอื่นด้วยใช่ใช่เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำซึ่งหมาม่ก็ได้บอกกับคนอื่นด้วยใช่อยู่ในเพื่อนเพื่อนในรุ่นเดียวกันมีใช่ใช่เขาได้ลองกินดูไหมครลองดีกันทุกคนเลยโอ้ยบอกตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย ไปไหนก็ช่วยและอนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียงได้บุญด้วยได้บุญได้บุญเห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยดีขึ้นคุณต้นบอมา,มาเบาหวาน250เบาหวาน250ร้อาน้ำตาลสูง250ร้อาสใช่พอหลังจากเริ่มทานเริ่มเริ่ม,เร,มเริ่มทานมาเ,เดือนเดือนแรกเหลือร้อยตอนนี้แหละครับ พอมาถึงตอนนี้เนี่ยร้อยยี่สิบเจ็ดโอ้ยจ้าน้ำตาลก็ลดลงลดลงร่างกายก็มีกำลังวงังชามากขึ้นเอขาก็ไม่บวมโอ้ขาไม่บวมด้วยขาก็ไม่บวมด้วยแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมโยไม่เคยเป็นหวัดเลยเอยอนี่คุยคุยทับเลยนฮะ ใครที่ป<ช>่วย,ยบ่อยๆนี่เรามาดูหมอม้มาแล้วกันไม่เคยเป็นหวัดเลยออ <c oughs> สบายตั้งแต่ตั้งแต่ได้อาหารเสริมเนนั็นี้คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อนไม่คิดแต่ว่าใช่เลยแค่ผลไม้ เออใช่ไหมอ่าฮะแล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับรู้สึกผลไม้ยาวิเศษกลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะใช่ใช่เวลาก็ขอให้มมาสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึงร้อยปีไหมฮะไม่อยากไม่อยากเอาไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาม่เอาเอาสักเท่าไหร่ฮะเอาเอาสักแปดสิบแปดสิบก็พอแล้ว แปดสิบนี่เหลืออีกสี่ปีนะโอ้ยสี่ปีก็โอเคแล้วยังอยากอยากเห็นอะไรอีกไหมฮะจะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่ไปมาหมดนี่ต้องถามลูกหลานเพลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วยใช่ใช่แล้วก็เก้าสิบแมเก้าสิบอ่ะเก้าสิบอ่ะต่อรองเก้าสิบอ่ขาดตัวเก้าห้าแล้วนะอ่ะอีกนิดนึงน่าเนี่ยแถมหน่อยร้อยหนึ่งเนี่ยโอ้ยร้อยหนึ่งไม่เอาหรอกทไเทศบาลน้ำวยนะ ไม่เป็นไรเราไม่ตะบ,บัน,นลูกลูกหลานตะบ,บัน <laughs> <laughs> ครับขอบคุณมากาครับนนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสก,กัดมังคุดเงาดำตัวเหลืองปลังและโบบบให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทำให้เม่เลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 และก็ t r e c u l a t o r ร่วมกันทำงานอย่างโบรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิต e ิใหม่ของการดูแลสุขภาพจากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโกในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโกจึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คนและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ